มนต์แคนไม่แผ่วแฟนบอกว่าบ้อทะลุ 20 ล้านวิวพร้อมติดชาร์ตวิทยุทั่วประเทศต่อเนื่อง ยังคงได้รับความนิยมจากแฟนเพลงทั่วประเทศมาแบบต่อเนื่องสำหรับอ้าย มนต์แคนแก่นคูน ที่ตอนนี้นอกจากจะมีงานคอนเสิร์ตมอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงหลากหลายจังหวัดแล้ว กับเพลงล่าสุด แฟนบ่ว่าบ้อ เพลงช้าซึ้งๆที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตแฟนๆร้อง ตามได้ดังลั่นกันทุกที่รวมถึงตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ก็ทำงานแบบต่อเนื่องจนทะลุ 20 ล้านวิวไปเรียบร้อยอีกทั้งชาร์ตของสถานีวิทยุทั่วทั้งประเทศเพลง แฟนบ่ว่าบ้อ ก็ติดชาร์ตมาหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง ถือว่าเป็นอีกเพลงที่น่าจะโดนใจแฟนเพลงมนต์แคนอย่างจังสำหรับเพลง แฟนบ่ว่าบ้อ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ชอบหรือโดนใจอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจอ้ายมนต์แคนแนเดอร์ จ่าสิบเอกกิตติคุณบุญค้ำจุน เกิดวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2516 มีชื่อในวงการว่ามนต์แคนแก่นคูน เขาอยู่ในวงการบันเทิงมาแล้ว 33 ปีเป็นนักร้อง ลูกทุ่งและหมอลำชาวไทยสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ในเครือ GMM แกรมมี่เจ้าของฉายา บ่าวเสียงสุดสแนน นักร้องเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันจากผลงานเพลง ยังคอยที่ซอยเดิม ยามท้อขอโทรหา สร้างฝันด้วยกันบ่อ้ายฮักเจ้าเด้อ โรงงานปิดคิดฮอดน้อง ยังฮักคือเก่า ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอ ตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจ อ้ายบ่แม่นเขา ให้เขาไปหรือให้อ้ายเจ็บ เขาขอลายอ้ายขอลา คอยน้องที่ช่องเม็กคำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส ยังจำทุกสิ่งที่เธอลืม เจ้าตั๋วว่าฮักอ้าย อ้ายฮักเขาตอนเจ้าบ่ฮัก รถไฟรางคู่ ชาติหน้าฮักอ้ายเด้อ เอิ้นชื่อเขาให้ชิน สัญญาน้ำตาแม่ งานแต่งคนจน อ้ายมันหมอลำ ไปรวยเอาดาบหน้า กอดทิพย์หนีบ่เม้ม นางไอของอ้าย เป็นเกียรติหลาย และอื่นๆในวัยเด็กมนต์แคนซึ่งเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดที่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นนักร้องมีชื่อเสียง ได้ซึมซับการร้องการรำจากนายทองคำ บุญค้ำจูนผู้เป็นพ่อที่เป็นหมอลำกลอนคู่ และมีทุ่งนาเป็นห้องเรียนรู้วัฒนธรรมอีสานแขนงนี้ เคยทำเพลงอัลบั้มแรกกับเพลงเสียศูนย์เมื่อบุญพเวศคู่กับพรศักดิ์ส่องแสงตอนนั้นใช้ชื่อพรเพชรบุญค้ำจุนชื่อจริงเพชรพรสลับชื่อในการทำอัลบั้มจากนั้นมาทำเพลงคู่กับพรศักดิ์ส่องแสง หนทางเข้าวงการของมนต์แคนเริ่มแรกเข้าหาอาจารย์สวนสวรรค์พรทิพย์อาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษประจำโรงเรียนบ้านม่วงกาชัง ได้ฝากฝังกับนายวิทูลวงไกรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรสมัยนั้นไปหาเสียงอยู่โรงเรียนบ้านม่วงกาชัง แต่หนึ่งอาทิตย์ให้หลังสสวิทูลมารับตัวจริงๆมนต์แคนเลยได้ไปกับวงดนตรีของสสวิทูลวงไกรซึ่งนั้นยังไม่เกณฑ์ทหารก็ร้องไปเรื่อยๆจนสสพาไปลองเทสเสียงที่บริษัทเสียงสยามปรากฏว่าผ่านได้ทำอัลบั้มกับบริษัทเสียงสยามเป็นชุดแรกเพลงดังตอนนั้นคือ เสียศูนย์เมื่อบุญพเวศแต่ก็ผ่านเกณฑ์ทำชุด2จนได้ก่อนจะหมดสัญญามาทำอัลบั้มใหม่กับ RS Promotion โดยใช้ชื่อว่ามานพวงเพชรได้2ชุดแต่ต้องมาเกณฑ์ทหารที่บ้านเกิดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรในปีพ.ศ. 2537 และไปรับใช้ชาติ2ปีที่ค่ายบดินทร์เดชาก่อนทิ้งหายอัลบั้มไปหลายปีหลังจากพ้นจากทหารก็สอบนายสิบต่อได้เป็นทหารและก็ยังติดต่อกับครูสลาคุณวุฒิโดยตลอดจนสอบผ่านการเป็นนักร้องของแกรมมี่และได้มีผลงานชุดแรกคือชุดที่1ยังคอยที่ซอยเดิมปีพ.ศ. 2548 มนแคน แก่นคูนปัจจุบันมีผลงานอัลบั้มสังกัดค่ายแกรมมี่โกลในเครือ GMM แกรมมี่ และรับราชการทหารประจำอยู่ในสังกัดของกรมการขนส่งทหารบกสะพานแดงบางซื่อกทม.ตำแหน่งเสมียนและยังได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ทำหน้าที่ในส่วนของการดูแลกิจกรรมสันทนาการ